พระอริยสงฆ์รูปที่ยี่สิบสองพระโพธิญาณเถร หลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง บ้านพงสว่างตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี พระเดชพระคุณหลวงปู่ชาสุภัทโท พระอริยเจ้าผู้ก้าวล่วงความสงสัยในนิกาย ท่านเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตรูปหนึ่ง ที่มิได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุต ท่านเป็นผู้ทรงธรรมเก่งในเทศนาโวหารและการเปรียบเปรย ข้ออรรถข้อธรรมของท่านชวนให้ค้นคิดสติปัญญาไวดัดนิสัยสานุศิษย์ได้ฉับพลัน ท่านมีนิสัยโน้มเอียงมาในทางธรรมตั้งแต่วัยเด็กรักความยุติธรรมเกลียดความอยุติธรรม ท่านมีความสามารถในการสอนธรรมเป็นเลิศ ท่านสอนธรรมให้ชาวต่างชาติเข้าใจเป็นที่อัศจรรย์ ท่านเกิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดณบ้านก่อตำบลธาตุอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายมาและนางพิมพ์ช่วงโชติ ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่อายุสิบสามปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดบ้านก่อตำบลธาตุอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาได้อุปสมบทเมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองณวัดก่อในตำบลธาตุอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูอินทรสารคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิรุณสุตการเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอธิการสวนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่วัดบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านพระอาจารย์มั่นได้เทศนาใจความย่อว่าการประพฤติปฏิบัตินั้นถ้าถือพระธรรมวินัยเป็นหลักแล้วก็ไม่ต้องสงสัยในนิกายทั้งสอง ในปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเป็นต้นมา ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดหนองป่าพงบ้านพงสว่างตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพานในวันพฤหัสบดีที่สิบหกมกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้าสิริอายุรวมได้เจ็ดสิบสี่ปีห้าเดือนหนึ่งวันห้าสิบสองพรรษา